ครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาวยูทูบทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปพระเครื่องนะครับเนื้อดินชินผงนะครับ พระกุพระเก่านะครับพระใหม่นะครับมาลงให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็กลับมาพบกันเป็นประจำนะครับ ทางช่อง YouTube ของประภาส ขพิมายนะครับ ครับ วันนี้นะครับก็ มีเวลานะครับมาลงให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ก็ เป็น พระวัดปากน้ำนะครับ ภาษีเจริญนะครับ อันนี้นะครับก็ สึกมากนะครับสึกมากแล้วนะครับ ก็เป็น เนื้อรองพิมพ์นะครับ ก็มีความหนาครับ เราตัดนะครับตัดจากข้างหลังไปข้างหน้านะครับสำหรับ พระเนื้อผงองค์นี้นะครับ จะมีคราบเก่าให้เห็นนะครับ อาจจะเป็นคราบน้ำหมากหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับเป็นเนื้อผงนะครับ เป็นเนื้อรองพิมพ์นะครับองค์นี้นะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับเข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวครับ <coughs> ที่ ติดตามกันมาทุกคลิปนะครับ ดูด้านข้างนะครับ นี่ครับ ก็จะมี มวลสารนะครับหลุดร่อนออกไปบ้างเป็นบาง นะครับจุดนะครับ อันนี้นะครับก็คือ มีเส้น <laughs> ขออภัยครับมีเส้นนะครับ เส้นม่านนะครับเส้นม่านนะครับ นะครับก็สึก มากทีเดียวนะครับสำหรับองค์นี้นะครับ นี่ครับ สึกเยอะเลยทีเดียวนะครับ เป็นรุ่นแรกนะครับรุ่นแรก ไม่มียันหลังนะครับหลังไม่มียันนะครับสำหรับองค์นี้นะครับ เนื่องจากเป็น รองพิมพ์นะครับ เนื้อรองพิมพ์นะครับตรงนี้ นี่นะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ นี่นะครับ ท่านใดสนใจนะครับมีข้อมูลนะครับก็ สามารถ สอบถามได้นะครับ เรื่อง ราคานะครับ ก็ยินดีแบ่งปันนะครับสำหรับท่านที่รู้จริงนะครับรู้จริงนะครับไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับ เสนอราคามาเลยก็ได้นะครับสำหรับองค์นี้นะครับ สำหรับประเภท จริงหรือใช่หรืออะไรทำนองนั้นไม่ต้องแล้วนะครับผ่านไปเลยนะครับ สำหรับคนที่รู้เท่านั้นนะครับลูกศิษย์ลูกหาเขารู้นะครับว่าเป็น พระแท้นะครับ รุ่นไหนนะครับ ครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่อุตส่าห์เข้ามาชมนะครับถึงจะ ผ่านนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมนะครับ ครับก็ เป็นสมเด็จวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับหรือ พระผงหลวง พ่อสดนะครับวัดปากน้ำนะครับ เป็นองค์ที่เก่าครับ เก่าและเนื้อ ยุ่ยนะครับเนื้อเป็นเนื้อ ก็จะ ไม่ค่อยแน่นนะครับมันยุคหลังๆนะครับเรื่องหลังก็เนื้อแน่นนะครับ นี่ก็จะเป็นรอยเคลือบเช่นกันครับแต่ไม่ทราบว่าเป็นเคลือบน้ำหมากหรืออะไรสักอย่างนึงนะครับตรงนี้นะครับ สำหรับองค์นี้ อยู่ในครอบครองของหลวง ปู่วัดศรีบุญเรืองนะครับเจ้าอาวาสวัดศรีบุญเรืองนะครับท่านมรณภาพไปนะครับ หลานชายของท่านนะครับ ได้ มรดกตกทอดมาครับ ก็ ซึ่งไปบวชเรียนอยู่ที่นั่นนะครับก็ได้เอามาแบ่งปันกันนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ญาติๆนะครับ องค์นี้ก็ หลานท่านนะครับก็ให้มานะครับก็ เป็นเครือญาติกันนะครับก็เลยได้ ส่วนนี้มานะครับ สององค์นะครับ ก็เป็นวัดปากน้ำองค์นี้หนึ่งองค์นะครับก็ แล้วก็เป็น สมเด็จนางพญาเนื้อดำอีกองค์หนึ่งนะครับที่ได้มานะครับ ก็ ราคาก็เบาๆนะครับที่ได้มานะครับแต่มาอยู่ที่มือผมแล้วนะครับ <laughs> ไม่เบาแล้วนะครับ <laughs> ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอฝากเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่นะครับ คลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอต้องทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่นะครับคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ